สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะอันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงิน ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงของนาราเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนา เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามวันเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอ่านดวงในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้นะคะ ให้เป็นประจำในทุกเดือนนะคะ ถ้าใครอยากฟังในเรื่องของคลิปความรักล้วนๆนะคะ สามารถคลิกได้ที่เมนู playlist นาราอ่านเรื่องความรักล้วนๆไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปเฉพาะการงานการเงินล้วนๆจ้านะคะ แล้วก็ใครที่ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวงงงกงกงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือการอ่านศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะอ่านไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้น ช่องไหนยึดศาสตร์แบบไหนให้ยึดตามศาสตร์นั้นจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าหากใครนะคะอยากคลิกข้ามไปดูไพ่ก็สามารถคลิกข้ามไปได้นะคะที่ท้ายคลิปเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ฟังไปทั้งคลิปนะคะ โอเค มา มาดูเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้นะ เดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเนี่ย เดี๋ยวนะ นับก่อน สิบสอง สิบเอ็ด สิบ มีทั้งเรื่องเครียด เอาการเงินไม่เครียดละกัน บอกแบบนี้เลยนะ ที่เครียดเนี่ยน่าจะมีเรื่องการงานแล้วก็ เรื่องความรัก อืม นะคะ เอาเรื่องการงานก่อน จริงๆการงานไม่ได้มีมุมเครียดโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นมุมเครียดที่ เอิ่ม น่าจะมาจากเรื่องของการ เรื่องเอกสาร เรื่องการสื่อสารเนี่ย มันมีประเด็นปัญหาติดๆขัดๆอยู่นะ เท่าที่นาราเห็น เหมือนกับเวลาเราทำงานกับคนอื่น หรือทำงาน เหมือนดีลงานกับบริษัทคู่ค้า หรือดีลงานกับบริษัทอื่น อันนี้จะมีประเด็นละ จะมีปัญหา จะมันจะติดขัด มันจะแก้งาน มันจะนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ ปวดหัวและวุ่นวายมากเรื่องการงาน เท่าที่นาราเห็นโดยเฉพาะงานที่เป็นลักษณะที่นาราบอกนะ แต่งานที่เป็นในลักษณะคือ เอิ่ งานประจำที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่ต้องไปดีลคนอื่นเนี่ยนารามองว่าเดือนนี้ทำมุมที่ดีเหมือนกันนะนะคะโดยเฉพาะงานที่ต้องไปใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเงินการธนาคารทำงานออฟฟิศของสวยงามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ต้องไปดีลกับบริษัทคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าต้องไปดีลกับบริษัทคู่ค้าหรือดีลกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ภายนอกอันเนี้ย เรื่องการสื่อสารและเอกสารเนี่ยจะมีประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะในเดือนนี้นะ แต่ถ้าใครที่ทำงานประจำในเดือนนี้เนี่ย ไม่ใช่ทำงานเสริมธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็มีความเครียดอยู่เหมือนกันคุยงานไม่รู้เรื่องหุ้นส่วนไม่เข้าใจกันมีประเด็นปัญหาทะเลาะกันไม่ลงรอยกันกับหุ้นส่วนอันเนี้ยเห็นอยู่นะในในโหราศาสตร์ดวงดาวแต่ถามว่านาราแล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่หรอนะคะรอให้ดาวอังคารย้ายก่อนนะในวันที่สิบสาม อังคารย้าย ในวันที่สิบสามธันวาจริงๆมันย้ายเดือนนี้แหละนะแต่ว่ามันไม่หลุดมุมเครียดไงทุกคนนาราอ่านในลักษณะคือหลุดมุมเครียดคือทันดวงเดือนธันวาคมเลยอะนะคะในเรื่องของงานที่ต้องแบบ ที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ต้องไปดีลคนอื่นอะนะมันเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อนะเจ็ดแปดเก้าสิบ ดาวยูเรนัสเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของการงานมาหรือเปล่านะเท่าที่เห็นเนี่ย บางคนเนี่ยบริษัทประกาศประกาศอะไรมาก็ไม่รู้ตูมเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ต้องบอกว่ามันมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะ อืมบางคนเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดด้วยมันเกิดมาแล้วแล้วได้ข่าวมาแล้วด้วยในเรื่องของการงานเช่นประกาศเรื่องผลกำไรประกาศมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผังองค์กรมีการเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรอยู่นะเท่าที่เห็นนะคะเนาะหรือการเลื่อนจ่ายโบนัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็น มันเป็นข่าวประมาณนี้ซึ่งมันทำให้คุณมีความตึงและมีความเครียดอยู่เหมือนกัน ในเรื่องของการงาน นะคะหรือบางคนไม่ค่อยจะลงรอยกับเจ้านายเจ้านายเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบจับผิดมากเหลือเกินตอนนี้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ใจเย็นๆเดือนนี้ดาวที่ทำมุมดีมันก็มีดาวที่ทำมุมเครียดมันก็ดีนะคะแต่มันทำมุมดีเนี่ยดีอยู่แล้วและแต่มุมเสียเนี่ยมันจะค่อยๆคลายกันแล้วกันเดือนนี้มันเหมือนกับเดือนที่เราต้องเคลียร์ตัวเองในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภมันจะเป็นเฟสของการเปลี่ยนแปลงไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะ เนาะ แล้วก็ ใครที่รอคอยข่าวเรื่องการงานนะโดยเฉพาะคนที่ว่างงานเนี่ยถามว่าเอ้ยนารามันจะมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาได้เซ็นอะไรใหม่ๆไหมถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือสอบแข่งขันหรืออะไรเนี่ยเด่นนะเอาตรงๆคือเด่นเลยแหละนะคะโดดเด่นเรื่องพวกนี้แล้วมีโอกาสที่จะได้นะคะต้องแข่งสอบสัมภาษณ์ต้องอะไรที่มีคู่แข่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วถ้ามีการเปลี่ยนงานอ่ะมันจะดีไหมช่วงนี้ คือจริงๆแล้วอ่ะอยู่เฉยๆจะดีกว่านะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ ถ้าจังหวะเวลาการเปลี่ยนงานทุกลัคนาราศีเนี่ย นารามองว่าปีนี้อย่าพึ่งอ่ะ ให้รอหลังมกราไปจะดีกว่า แล้วค่อยว่ากันนะ ปีนี้ อีกเดือนเดียวเองอ่ะทุกคนอยู่ได้อยู่ก่อนนะ อดทนนิดนึงนะคะ รอให้ดาวยูเรนัสที่มันเดินวิปริตอยู่เนี่ยนะคะ มันเดินหน้าก่อน มันคือดาวดวงสุดท้ายใน ไม่ใช่ดวงสุดท้ายสิ มันคือสองดวงนะ ดาวสองดวงที่เป็นดาวดวงใหญ่ที่เดินช้าเนี่ยในโหราศาสตร์ ยังไม่เดินหน้าก็คือเนปจูนแล้วก็ยูเรนัส ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นดาวใหญ่และเดินช้ามาก แล้วมันทำมุมดีแล้วมุมเสียด้วย โอเคไหม รอให้ดาวสองดวงนี้มันเดินหน้าก่อน โดยเนปจูนจะเดินหน้าธันวา ยูเรนัสมกรา นาราถึงบอกว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องการงานเดี๋ยวรอหลังมกราค่อยว่ากันเนาะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงิน การเงินดูจะ <laughs> มีประเด็นอยู่นะ ใครที่รอคอยเงินจากทางไกลรอคอยการช่วยเหลือเงินรู้สึกว่าจะล่าช้าอยู่นะ เท่าที่นาราเห็นนะ การเงิน โดยเฉพาะ ใครที่รอคอยเงินการช่วยเหลือจากคนรักหรือคู่ครองหรือคนอื่นๆนะ อันเนี้ยคือค่อนข้างที่จะล่าช้านะ เพราะว่าดาวพุธมันทำมุมฉากดาวพลูโตซึ่งอยู่ในเรือนเก้าซึ่งเป็นเงินทางไกล แล้วก็พลูโตก็เป็นดาวประจำเรือนคู่ครองเรือน partner หุ้นส่วน นะ แล้วดาวพุธก็เป็นดาวประจำเรือนการเงินเราด้วย มันต้องมีประเด็นในเรื่องของการเงินที่มีความล่าช้าอยู่แน่ๆนะคะ มันอาจจะมีผลพวงมาจากการงานนี่แหละนะคะ เช่นเลื่อนออกเงินเดือนไหมหรืออะไรยังไงอ่ะ นารามองว่าสองเรื่องนี้มันเกี่ยวเนื่องกัน มันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกันมานะ ถ้าชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภจะมีปัญหาการเงินอ่ะ มันน่าจะมาจากการงานนี่แหละ เท่าที่นาราเห็นจากโหราศาสตร์ดวงดาวนะทุกคน นะคะ แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆ ดาวอาทิตย์เดี๋ยวก็ย้ายแล้ว นารามองว่าดวงหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มันไม่ได้จะดีแบบก้าวกระโดดนะทุกคน มันจะค่อยๆแบบขยับขยับขยับแล้วค่อยดีขึ้นทีละเรื่อง ก่อนหน้านี้มันเปลี่ยนเรื่องความรักใช่ป่ะ แล้วก็มาเรื่องการงานใช่ป่ะ มันก็จะขยับดีทีขึ้นละเรื่องทีละเรื่องไงทุกคนจ๋า เข้าใจไหมจ๋า นะ จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แหละนะ เดือนเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องการงานหรอก มันจะเป็นเรื่องความรักนะคะ อยากดูเรื่องความรักก็ไปดูแล้วกันเนาะ อันนี้นาราอ่านการงานการเงิน เดี๋ยวดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ย โอ้ยใครว่างงานนารามองว่ามีเกณฑ์ได้งานนะ มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาใหม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ ดาวการงานของคุณจะย้ายเข้าสู่เรือนที่เก้าเนี่ยนะคะในวันที่ ห้าพฤศจิกาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วทุกคนย้ายเราไหมนะอ๋อยังยังไม่ถึงนะคะ จำวันที่ผิดแล้วทำงานจนลืมวันลืมเดือนลืมคืนแล้ว เดี๋ยวมีนิวมูนเอาง่ายๆใครว่างงานมานานหรือรอคอยเซ็นสัญญาอะไรเนี่ย confirm เลยต้นเดือนนี้ภายในสัปดาห์นี้ได้แน่นอนหรือได้ข่าวจากทางไกลแน่นอนนะจ๊ะทุกคนจ๋านาราก็รอนาราเรื่องรอคิววัคซีนโมเดอร์นา แต่นาราไม่ใช่ลัคนานี้นะ โอ้ยไม่ถึงคิวฉันสักทีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อ่ะนอกเรื่องแล้วกลับเข้าเรื่องนะคะประมาณนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนารามองว่าการเงินไม่ได้แย่เท่าการงานนะคือเดือนนี้ สิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเครียดหนึ่งความรักสองการงานมีอยู่สองเรื่องนี้แหละการเงินไม่เท่าไหร่นะคะจริงๆ นะอดทนนาราก็ไม่รู้จะปลอบใจยังไงอ่ะบอกได้เท่านี้จริงๆนะ ทุกคนจ๋าแต่คนโสดชีวิตดีๆนะ จริงๆนะ คนโสดเนี่ยไม่มีอะไรมาทำฉันได้หรอกนะจ๊ะอันนี้โหราศาสตร์ดวงดาว เนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ คือตอนนี้เอาง่ายๆคือดวงเดือน ดวงเดือนตุลาก็ดีขึ้นแล้วนะแล้วพฤศจิกามันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งคือหนูเอ่อหนูจะพูดเหมือนติดคุยกับนักเรียนคือมันจะค่อยๆดี แต่ละเออมันจะบอกไงดีมันจะดีขึ้นทีละ step เดือนนี้ดีเรื่องอะไรเดือนนี้เรื่องคือมันไม่ได้ไอเดือนนี้มันจะไม่ มันจะไม่ดีเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะมันขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวแล้วจะบอกว่าบางคนก็ไม่กระทบอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่นาราอ่านชาร์ตดวงเมื่อกี้มันเป็นการอ่านชาร์ตดวงแบบ predictive เนาะก็คือดาวจรซึ่งเวลาเราดูดวงจริงๆอ่ะถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัวนาราก็จะดูจรกระทบดวงเกิดถ้าจรกระทบจรอ่ะมันโดนเรื่องไม่ดีแต่จรไม่กระทบดวงเกิดมันก็ไม่โดนทุกคน จริงๆถึงบอกว่าลัคนาก็ลัคนาเดียวกันแต่ทำไมดวงไม่เหมือนกันอ่ะแสดงว่าดาวดาวในดวงเกิดเราไม่เหมือนกันไงพอเข้าใจไหมขออธิบายก่อนว่าทำไมนาราถึงบอกว่าเออนี่มันเป็นการอ่านแบบกลางๆนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวไงนะ เข้าใจปะจ๋าทุกคนอย่าด่านาราเนี่ยนาราก็บอกแล้วว่าเออมันกลางนะคะบางคนก็จริงจังจริงจัง ขอบ่นหน่อยเริ่มท้อแล้วเนี่ย <laughs> สอนหนังสือก็เจ็บคอนาราก็จะพยายามฝืนตัวเองมาอ่านดวงให้ลูกดวงไง นาราไม่มีเสียงแล้ว นาราสอนสองวันติดแล้วทุกคนแล้วก็มาอัดคลิปต่อ อาชีพสอนหนังสือเป็นอาชีพประจำนะคะ ส่วนทำ YouTube เป็นอาชีพเสริมค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่นารารักนะจ๊ะ ไพ่ใบแรก อ่า สองดาบ แสดงว่าบางคนกำลังคิดออกไม่ออก ออกไม่ออก ออกไม่ออก คิดอยู่ใช่ไหม รู้นะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าการเงินไม่ได้มีประเด็น นารามองว่าเป็นเรื่องงาน เอาจริงๆ การเงินไม่มีปัญหาจริงๆนะ ดูจากหน้าไพ่ นาราว่างานหนัก งาน คือมันท้อมากกว่า อืม การงานทำให้มันท้อแท้ ใช่ไหมทุกคน คอมเมนต์ระบายได้นะ นาราไม่ว่าแค่อย่าเม้นด่านาราก็พอ มันเจ็บ Clarify การงาน อู้หล่ะล่ะ ยังไงก็ได้งาน เอาดิ เอาดิ ยังไงก็ได้อะ เอาสิ งั้นลาออกเลยดีไหม ใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นใจเย็น คือดาวยูเรนัสมันเดินวิปริตอยู่ไงทุกคน นาราไม่อยากให้เปลี่ยนงาน อ่ะ มันบอกนาราบอกให้ลาออกแล้วลาออกไม่ได้งานทำไงอะ ด่านาราสิใช่ปะ ถูกไหม ขอ รีไฟ แคลิฟาย การเงิน อือฮึ มา มาเรื่องการงานก่อนค่ะ การงานรู้สึกว่าจะ อื้อหือ ทำงานหนักเลยใช่ไหม เหมือนเราอ่ะได้รับหน้าที่หรือภาระอะไรเยอะหรือเปล่าตอนนี้ค่ะ หรือบางทีเนี่ยทำงานแล้วมันมีอะไรมาติด มา ขัดแข้งขัดขาขัดอยู่นั่นแหละ มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ทำงานก็จะบทจะต้องส่งงานให้มันเสร็จก็ไม่เสร็จสักทีก็มีคนมาขัดจังหวะอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำอาจทำให้คุณมีความรู้สึกเบื่อ เบื่อเบื่อท้อท้อกับการทำงานมันเหนื่อยอ่ะ แต่คุณแต่นารามองว่าคุณก็ยังทนไหวนะ เท่าที่เห็นก็คือพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหรือพยายามที่จะไปให้มันผ่านน่ะแต่ว่าใจลึกๆของคุณแล้วมันก็เริ่มถอดใจแล้วอะคือ passion มันไม่เหลือแล้วนาราเออบางคนบอกว่า passion มันหมดไปแล้วแต่ว่าก็ยังสู้อยู่นะคะนะแต่เป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะสู้ต่อไปเพราะว่านาราเห็นจากไพ่ตำแหน่งอนาคตอะ เป็นไพ่ของการที่อุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่แล้วคุณอดทนอยู่เฮ้ยมันจะสำเร็จนะมันจะผ่านไปได้แต่บางสิ่งบางอย่างการที่กว่ามันจะผ่านไปได้มันต้องล้มลุกคลุกคลานมันต้องแบบ เหมือน The Magician อ่ะมันต้องแบบสลับแค่สลับซ้ายสลับขวาเป็นลูกเล่นเหมือนนักมายากลนิดนึงอ่ะนะคะมันต้องใช้ไหวพริบก็แล้วกันและทริคนิดนึงจะเรียกว่า ก็ต้องออกแนวไม่ต้องได้ไม่ต้องสำเร็จด้วยเล่ห์ก็ต้องสำเร็จด้วยกลนะเออมันต้องใช้ทริคแบบเนี้ย นะคะแต่ถ้าเราจะ ทำให้มันสำเร็จแบบตรงแบบทางตรงอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ยากแต่ถ้าเราใช้แบบ The Magician คือมันก็ต้องใช้ทางลัดสินะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะผ่านไปได้ซึ่งผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่าเนี่ย มันผ่านมาได้มันเป็นไพ่หนึ่งดาบเนี่ยยังไงก็ผ่านได้หรือการที่คุณนะคะจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆซึ่งมันหรือได้รับข่าวดีจากการที่คุณทำงานหนักตรากตรำมามันเป็นสิ่งที่คุณผ่านมาแล้วแล้วคุณสมควรที่จะได้ โอเคไหมคะทุกคนเนี่ยเป็นไพ่ข่าวดีทั้งนั้นเลยในตำแหน่งอนาคตแต่สิ่งที่มันเหนื่อยมันเป็นตำแหน่งอดีตแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันมากกว่านะคะแล้วก็ไพ่จบในเรื่องของการเนี่ยนะคะเป็นไพ่ของการ product อ่า protective นะคะ organize นะคือจริงๆแล้วเนี่ย คุณออกแนวที่จะโลเลอยู่ในลักษณะหนึ่งบางทีเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ในบางโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยนารามองว่าถ้าคุณมองว่าท่าทางเนี้ยมันจะทำให้งานมันไปต่อได้หรือทางที่คุณโลเลอยู่เนี่ยไม่กล้าจะตัดสินใจถ้าเมื่อใดที่คุณลังเลกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะอันนี้เจ้านายนาราสอนมาถ้าคุณมีความรู้สึกว่าลังเลอะไรให้ตัดสินใจไปเลยว่าไม่ใช่ เพราะว่าถ้ามันใช่คุณจะไม่ลังเลโอเคไหม นารามองว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ในเรื่องของการงานไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าจัดการไปเลยตัดสินใจไปเลยถ้ามั่นใจยังไงก็ได้แค่ดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาให้มั่นใจว่าตัวเองเก่งตัวเองฉลาดคือคุณ คุณเป็นคนเก่งแต่คุณไม่กล้าและไม่มั่นใจในตัวเองมากกว่าในบางเรื่องในเรื่องของการทำงานหรือบางทีถ้าเราไม่แน่ใจจริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าเออขอคำปรึกษาไหม ขอคำปรึกษาจากหลายๆคนดูแล้วฟังเสียงดูซิแต่ละคนเนี่ยให้คำปรึกษาเหมือนกันไหมถ้าเขาปูน้ำหนักไปในทิศทางเดียวกันก็เท่านั้นนะคะตัดสินใจอะไรไม่ยากเลยมันจะมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้เนี่ยเห็นไหมมีโอกาสมาให้เนี่ย เนี่ยไพ่นะคะยังไงคุณก็ได้ในเรื่องของการงานโดยเฉพาะคนที่ อย่างที่นาราบอกว่าคนที่ว่างงานยังไงก็ได้อะยังไงก็ได้อะเออถ้าดูจากดวงดาวแล้วจะดูจากไพ่แล้วนะ นะคะ ใจเย็นๆแค่อย่าแบบไปเอ้ย มันเหมือนกับการเราไปจดจ่อมากไปอ่ะมันทำให้เราเครียดเนาะ ถ้าได้ก็คือได้อ่ะทุกคนโอเคไหม เข้าใจไหมคะทุกคนมันอาจจะมาช้าแต่มานะเข้าใจไหมในเรื่องของการงานนะ ส่วนใครที่แบบนาราไม่ไหวแล้วอยากลาออก อันนี้อย่างที่นาราบอกแหละถ้าตามดวงดาว ถ้ารอไหวก็รอนะคะรอให้หลัง มกราไปแต่ถ้ารอไม่ไหวลองใช้วิธีการที่นาราบอกนะถามหลายๆคนดูเชื่อมั่นในตัวเองอย่าลังเลว่าเอ้ยฉันไม่เก่งไม่ใช่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกัน ดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณว่าบางทีเนี่ยเธอเก่งแต่เธอไม่กล้าที่จะแสดงความเก่งของเธอออกมาก็เท่านั้นเองดึงความฉลาดออกมาบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนสายตรงมามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดแต่กำลังจะบอกว่าเออเธอทำได้นะไพ่บอกว่าเธอทำได้แต่เธอแค่ไม่มั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินการเงินไม่ได้มีปัญหานะเท่าที่เห็นนะคะแต่ระวังภาวะใช้จ่ายแบบ เฮ้ยของมันต้องมีอ่ะมันก็ต้องเปย์ตัวเองนิดนึงอ่ะหมดไปกับของสวยงามช้อปปิ้ง เอฟ เก่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอารมณ์เบื่อเบื่อ อารมณ์เบื่อเบื่อหน่อยก็นั่งสไลด์ เอฟ ของนะคะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังภาวะแต่ถามว่ามันจะทำให้เราเดือดร้อนขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ใช่นะคะแต่ไพ่กำลังจะบอกว่าเอ้ย นะคะถ้าใครรอคอยการเงินอะไรอยู่นะเรามองว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้นะมีคนเอาเงินมาให้นะมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการเงินมาให้ นะคะ โอเคไหมซึ่งเงินเนี่ยมันน่าจะมาจากการที่เมื่อก่อนคนนี้อาจจะให้คุณหรือเงินที่มาจากการ มันเป็นรายได้ที่คุณเคยได้แล้วมันหยุดชะงักไปพักหนึ่งอ่ะแล้วมันกำลังจะกลับมาเป็นรายได้ของเราเหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะมันแปลได้หลายความหมายทำไมนาราถึงบอกแบบนั้นมันเป็นเงินที่มันมาจากการที่คุณสร้างเครื่องมือทำมาหากินไว้แต่ก่อนหน้านี้เครื่องมือทำมาหากินของคุณมันอาจจะได้รายได้น้อยลงไหมหรือว่ารายได้มันชะงักลงเพราะจากโควิดแต่เหมือนว่าสถานการณ์การเงินมันเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะคะโอเคไหมเนี่ยเป็นไพ่ของการหาเงินเขาบอกว่าเลิกหาเงินอย่างหนักแต่จงหาเงินอย่างชาญฉลาดและเพิ่มระดับความสามารถให้เรื่องรายได้เขากำลังจะบอกว่าเอ้ยบางทีเงินเราจะได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราว่าเราบริหารการเงินยังไงไพ่ใบนี้เขากำลังจะสื่อว่าสองคนนี้หาเงินเหมือนกันแต่คนนี้ใช้แรงงานแต่เงินที่ได้มาเป็นเหรียญแต่คนนี้แค่ไปคุยนะคะแต่ได้เงินมาเป็นก้อนเนี่ย พอจะพอจะเข้าใจความหมายของไพ่หรือยังเขาบอกว่าให้ใช้ความชาญฉลาดของเราขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราหากินน่ะเราใช้วิธีเครื่องมือการทำมาหากินแบบไหนถ้าใช้แรงงานมันก็ได้เงินเหมือนกันแต่เราจะเหนื่อยแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ต้องใช้แรงงานใช้แค่สมองของเราในการวางแผนหรือสร้างเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยเงินมันก็เข้ามาซึ่งนารามองว่าชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภมีเครื่องมือเหล่านี้อยู่แล้วแต่บางทีคุณอาจจะหลงลืมไป คุณอาจจะไม่ได้ดึงมาใช้หรือว่าพักเบรกมันไปสักระยะหนึ่งก็ดึงมันกลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เพื่อสร้างเป็นรายได้เนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งคุณได้ไพ่บงการข่มเหงเขาบอกว่า เงินคือเครื่องมือแห่งอำนาจ ที่คนใช้บงการคนอื่นควบคุมคนอื่นทำให้อายหรือรู้สึกผิดนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรากลืนไม่ได้คายไม่ออกเพราะจากการที่เราเนี่ยให้คนที่เรียกได้ว่าคนที่คอยเปย์เงินให้เราอ่ะมาบงการชีวิตเราหรือตัวเรากำลังใช้พฤติกรรมเอาเงินไปบงการคนอื่นในทางที่ผิดเพราะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนว่านะคะ ระวังมันจะกลายเป็นดาบสองคมมันจะกลายเป็นสนามแห่งการแย่งชิงอำนาจนะคะเพราะฉะนั้นระวังภาวะเรื่องนี้ก็แล้วกันไม่รู้ว่าใครเผชิญสถานการณ์ที่ สถานการณ์อย่างที่นาราบอกอะว่าเงินมีอำนาจในการใช้ชีวิตของคุณอยู่ นะคะอิทธิพลของคนที่มีเงินและมีอำนาจเหนือเราเนี่ยเขากำลังใช้เรื่องนี้มาบงการเราไหมถ้าเป็นไปได้อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ณจุดจุดนั้นเพราะวันหนึ่งคุณจะไปอยู่ในสนามรบ นะคะในเรื่องของการเงินนะอันนี้คือเตือนนะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะนาราอ่านตามหน้าไพ่เนาะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะในเรื่องของการงานการเงินสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงเดือนธันวาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ